เงินมาเฮ็ดบุญ ที่เฮ็ดแบบนี้นี่คือเพิ่นได้โดยตรงเด้เนาะ นี่ สิเฮ็ดอบเอาพี่น้องเอ้ยกระดูกหมูเด้อตัวนี้เลย สบายดีสบายดีนะกะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามเฮาชมแม่น้องกิบเนาะแม่น้องกิบกะทักทายสบายดี <laughs> ข้อกะแหบพี่น้องเอ้ยสุขภาพเริ่มสิอัน บ่ค่อยสบายปานใดเนาะแม่น้องกิบบ่ค่อยนอนอิ่มปานใดนะอากาศเปลี่ยนร้อนได้ไหมนี่ข้อกะเป็นแบบนี้เนาะกะยังอยู่ในสภาพเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะในการขั้นตอนกะเกียมเนาะที่สิพาพอลงห่มลงเย็นภายในมื้ออื่นวันเสาร์เนาะแม่น้องกิบกะสิได้เดินทางไปรับเอาเงินซะก่อนเนาะเงิน เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้เนาะคุณแม่อุบลพันพันห้าพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ อีกสองพันสองเป็นสามสี่พันบ่ได้เนาะแล้วก็สิเปลี่ยนเป็นเงินกีบ มาไว้เฮ็ดบุญนำอีพอแล้วก็ ก็แม่อันอักษรเด้อแม่อักษรเพิ่นอยู่อเมริกาเนาะ
มันดับ
เพิ่นอันฝากมาให้
มันดับ
ห้าแสนกีบพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้ว่าสิไปเอาซะก่อนแล้วแม่น้องกิบจัง เสียอันมาเฮ็ดบุญนะเฮ็ดต้นเนาะที่สำคัญกะแม่น้องกิบกะ ขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกคนป้าลุงพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ส่งกำลังแรงใจมาให้แม่น้องกิบเนาะแล้วก็ส่งเงินส่งคำมาให้เฮ็ดบุญให้ทานนะพ่อกะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะบุญที่ บุญกุศลที่เฮ็ดครั้งนี้กะขอให้ เอฟ ซี ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองสะดอกพี่น้องเนาะติดตามรับชมไปนำกันภาพบรรยากาศไฟในเฮือนมื้อนี้นะว่าสิเฮ็ดจังได๋แน่มีหยังแน่กะแต่ว่าแม่นกิบเอาเงินก่อนเนาะมาพ้อกันอยู่เฮือนพุ่นแหละเนาะไปพี่น้องขอขอบคุณหลายๆไป นี่ ทางตัวนี้ก็เป็นทางตัดไม้พี่น้องเอ้ย ทางออกที่สิพาเพิ่นไปเนี่ย ในมื้อวันเสาร์นี่แหละ เสียงแม่น้องกิบกะ <laughs> จ้างรถ แทรกเตอร์เบิกให้ไหมเพราะว่าปกตินะไปทางไหนนะนะ ก็เลยว่าเขาเจ้าให้ไปทางนี้ เขาก็จ้างรถเฮ็ดให้ไหม ขี่มาฮอดพี่นะพี่น้องเอ้ย ไปกับน้องชายดอกให้น้องชายไปส่ง เฮาจะไปรับเอาเงินมา เพราะว่า ส่วนไหน เอฟ ซี เพิ่นฝากมาจะลงห้านค้าพี่น้องเอ้ยเนาะเสียงแม่น้องกิบกะ คือเว้าเลย ถามมาพี่แล้วแม่น้องกิบจะเสียงแหบ หรือว่าแบบ อุณหภูมิบ่คือกันบ่บูหรืออยู่พุ่นนะ อันนี้จะเป็นทางทางใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะสร้างทางใหม่เพื่อสิพาพ่อไปขึ้นสวรรค์พี่น้องเอ้ยเฮ็ดทางใหม่ เพราะว่าทำอีดว่าสิพาไปพาตรงหน้า ก็ได้ว่าบ่ เอารถดุดมาเบิกออกเลยบนทางนี่ นี่ จะเป็นหนทาง นี่ สองภาคคางอ้อมด้วยหัว แล้วบัดนี้นะแต่เก่านะก็เจ้าบ่ให้เที่ยวเลยทางสินนี่นะ แต่ว่าพ่อมาเจอในเหตุการณ์แบบนี้เขาเจ้าเลย ให้เที่ยวพี่น้องเอ้ย นี่ก็ ที่ว่าเบิกนี่ก็ ประมาณล้านปลายพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยล้านหนึ่ง จ้างรถฟอร์ด เบิกทางไปเนาะแต่ว่าเบิกไปยังบ่สุดเลยยังยังไกลอยู่ เลยว่าเออออกออกนี่เนาะ นี่มาหอดห้านค้าเลยพี่น้องเอ้ยแม่น้องกิ๊บสิฮับเงินก่อน รวมทั้งเบิด สามบินเด้อสามผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นกะ สามล้านเท่าไหร่เอ้ย
สองล้านหกแสนซาวเก้าพัน
เออ สองล้านหกแสนเก้าพันสี่พันบาทเนาะ
แม่นสี่พันบาท
ประมาณนั้น เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บฮับเงินมาเฮ็ดต้นก่อน เฮ็ดต้นเฮ็ดกัน สี่พันสี่พันบาทเท่ากับ สองล้านหกแสนเก้าพัน เดี๋ยวมาพอกันอยู่กันบัดนี้ หับเงินก่อน นี่ ตอนนี้ก็ ท่านหอดเรือนออกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮ็ดทางตัดใหม่เนาะ เดี๋ยวบอกทางก่อน <laughs> เฮ็ดป้ายบอกทาง เพราะว่าตัวนี้จะเป็นทางไงเนาะ ทางที่สิพาอีพอไปสวรรค์แหละคือคอยเบาเลยเนาะจะออกไปทางนี้เนาะไปทางนี้แหละ แล้วก็ส่วนไหนแต่เก่านะไปทางทงหน้า แต่ว่ามือนี้ได้เบิกทางให้พอเรียบร้อยเนาะผู้ใดสิมาก็มาทางนี้ได้เด้อนี่ทางนี้ เนาะนี่ป้ายทางเขา ลงไปนี่ไกลเติบ <laughs> เนาะไปเดี๋ยวมาพ่อกันอยู่เพื่อนพุ่นแหละน้องชายเพิ่น เฮ็ดจะได้จังบังไปแนวนั้น มันบ่ได้ได้นี่ มันต้องอวยไม่ได้นี่ลงนะ แนวนี้
แห่ซี่กลับคืนเด้อเขาเอิ้น
สี่กับคืนมันนี่ โอเค ไปทางเขา เขานี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาอันบ้านใกล้บ้านไกลเนาะบ้านใกล้ซิดมิดใกล้เคียงถ้ามาทางนั้นเลี้ยวซ้าย เนาะมาแต่ทางไงเลี้ยวซ้าย ถ้าว่ามาแต่ทางตัดไม่เนาะหรือว่าออกมาแต่ทางนี้ให้เลี้ยวขวาพี่น้อง เด้อไป ไปด่าเมื่อเมื่อเมื่อ นี่ ตอนนี้แม่นกกีบกาเมาเรือนะพี่น้องเอ้ย น้องชายเพิ่นไปเอาครูบามาสวดเนาะสวดบุญให้พ่อ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ไปกิ๊บ สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ
ไปเลย
ไปเด้อ <laughs> น้ำก้นนี่ คนท่านหลายบันไดพี่น้องเอ้ยท่านคำหัวหน้า ตาโบนะก็มือหนึ่ง อ่านี่ คนมาท่านหลายมือแดงคนแหละ ทางนั้นจะไปชนแม่ครัว นี่เดี๋ยวแม่เอากิ๊บเอาเงินเขาไปเฮ็ดต้นก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดต้นเฮ็ดหยังก่อน อืม ตอนนี้ก็เขามาเรือนะพี่น้องเอ้ยอันนี้จะเป็นบอน พระเพิ่นสิมาสวดบุญให้พ่อเนาะให้บุญมาจันซะ บุญกอกหนึง <laughs> นั่งยิ้มอยู่เห็นข่อย
ตัวนี้หันบอกเล่าแน่ว่าของ
คักเลย นี่
ตาตา
อีแม่
ตา
เดี๋ยวจังเฮ็ดต้นเนาะแบ่งเฮ็ดต้นแน่ เฮ็ดบุญแน่ อูใหญ่อันนี้ อูใหญ่ จักปีแล้ว
แปดสิบสองปี
<laughs> แน่แปดสิบสองปีบอกเด็กเด้อฮะเด้อ
นะ
อืม
เอาน้ำปลานี่
สุดแต่
ป่ะ
บ่แบ่งนี่บ่
เฮ็ดหยังหัน
สิเฮ็ดคนหาแก่
เอาหันแหละ
เจ้าสิเฮ็ดต้นนั่นได้ เอาหาสิบ
บ่เอาเอาเอาย่างละหาเด้อ เอาตัวนั้นให้คอยก่อนเดี๋ยวคอยจังให้เจ้าเด้อป่ะ อันเดียวกันนะแหละอือ ตัวนี้จะแบ่งเฮ็ดต้นแน่พี่น้องเอ้ย
เอานี่หา
เจ็ด
อืม ผู้นิบต้นแล้ว เดี๋ยวคอยก็สินิบต้นให้ เอฟ ซี ก่อน
เออนี่ตัวไหน
เฮ็ดต้นย่างละต้นแล้วก็ ที่เงินที่เหลือนี่นะ เฮาก็เอาไปซื้อพี่น้องเอ้ย ซื้อเครื่องบุญนั่นแหละ อันใดมันจำเป็นที่ว่าที่ต้องใส่ให้เราหั่นนะเฮาก็ต้องซื้อ นี่ เดี๋ยวเฮาเฮ็ดต้นก่อนแล้วจังค่อย มอบเงินกินทานให้เพิ่นเนาะเฮ็ดต้นก่อนซะนะ
มาแล้วมาแล้ว
นี่ดิ
มาแล
เฮ็ดชื่อ้โลดเด้แม่หมู
ว ลูกผู้ชายพันดี นี่
ไปไป
ไปไปออก
ไปแม่
ออกไหม
ออกไป
ออกออกออกไป
นี่เด้ก็หายเจ้านี่ สี่สิบ
บริหัวแต่ว่า
โอ้ยเอาต้นละห้าก็พอแล้วป้า
อาน้ำหัน อาน้ำ
นี่พอก็เอามาเอาสามสิบเนาะ
มองน้ำพอเอาเขาเลย
เขาจะไว้
ใกล้เลยให้
สามห้ากับสิบห้
สิบ
มันซึมมันซึมไปหมด
า
เขาจะเอาไว้ตัวนี้
นี่ไปหมดจะได้ก็สิให้
เออเออ
เออ
พ่อว่าอันนั้นหันแล้ว
เอาเฮ็ด
เอาทองออกให้เขาเอาทอง เออใส่เบิดแล้วผู้ที่อีหยังออกนี่ใส่เต็มเบิดแล้ว เอาเอาทองออกแล้ว
จะน้อยเพิ่นมาได้นี่ได้ไว้นี่
เออเอาเอา
นี่ช่วยคอยนะแม่แม่
นี่อุ้ยเฮ็ดจังซั่น
นี่แม่เฮ็ดคือคอยนี่เด้อ งามโดน
เอาออกเอาออกมันซึมมันซึม
กระเป๋า อันนี้ก็นั่งเฉยๆ
นี่ ให้เราเฮ็ดจะได้อีด่ะ
เอาจักสิบแหละ
จักใช้จักต้นน่ะ
อ่ายังละหา
หาล้านหาล้าน ต้นหนึ่งหาพันหาพันจักต้น
หาสามสาม
แม่อีกิ๊บ ปิดปิดใส่ปิดใส่ของน้ำปิดน้ำ
ปลั๊กไฟ
ถอดแน่อย่าไปปัก
จะพับเอาพี่น้องเอ้ยพับเงินใบพัน ต้นละห้าล้านเลย เฮ็ดให้เพิ่นสีฟ้าๆในจนครูบามา ฮอดแล้วบ่สิบห้านี่ป้า
เออ จะหอดจะยังได้สามเด็กก็สามสิบเลยเว้ย
บ่แน่สิบห้าพัน สิบห้าล้าน อีพอแล้วได้ได้เนาะ เพราะว่าต้นตัวนี้คือสร้างขึ้นจากธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ ซอยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่เฮ็ดแบบนี้นี่คือเพิ่นได้โดยตรงเด้เนาะ
เออ
เพิ่นว่า <laughs> บ่ได้ปั่นไผว่าซั่น
บ่ได้ปั้นไผ
อืม
คันที่ติดตัวอันเป็นต้นอันนั้นน่ะบ่จักเด้เนาะบ่จักอืมนี่
มาอีกแล้ว
ยังอีกสามอันแม่เอ้ยยังอีกสี่อันเฮ็ดสี่ต้นอันนี้เฮ็ดมาแบบนี้นี่ก็
โอ้ยอีกต้นกล้วย
เก้า
หลายพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาจะเฮ็ดแบบนี้แต่ที่เหลือเฮาก็จะมอบอีกแบบนึงนะ
บุกกล้วย
แม่น้ำเจ้าหันเรือบ่อาทร
อีแม่ พอดีบ่นี่
เขาก็ได้สามสิบ
หายนางหน่อย
สามต้นสาม เอฟ ซี สามผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
นั่นนะ
ที่เหลือจากตรงนี้ก็คือเว้าเลยพี่น้องเอ้ยแม่น้องกิ๊บสิ
ยัง
ไว้ซื้อนั่นซื้อนี่ใส่เครื่องให้เพิ่นนั่นแหละ
เอาให้เพิ่นหาแก้วเด้อจ้ะ คือว่าไว้
เอาปงใช่ไหม
เทียบ ไว้ใส่คัน
อันนั้นป้า
เออใส่ขันเออ
ใช่ยังนั่นป้า
เออหาก็ได้สาม
ไว้ใส่คันจักบาท
ใส่ขันใส่บาท
บาทเพิ่น
อ๋อจะบาทไปอื่นบ่ใช้สาวสิพับพ้นหน้าแก้วนะ
ที่ยาย ยายพ่อยายแม่
นี่
ยาย
ได้เท่านั้นบ่
ยายพ่อยายแม่นี่
เอาก็ไล่เท่านี้นี่ดีพ้นหาแก้ว
โอ้เฮ็ดเฮาสิแบบนี้ล่ะ
เออ
แล้วเฮาสิวาดนะนะเฮ็ดบุญเอาเอา
เออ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 
เอาไว้ก่อนสิพับแบบนี้
เอาเอาเบิดเท่านี้
เอาแม่โยเอาเข้าไปบอกเพิ่นเงินจำนวนนี้ก็มอบให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยมอบให้อีพ่อไปขึ้นสวรรค์จากนี่นะแม่เอาบอกเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นอยู่ฝั่งไทยทั้งเบิดฝากเงินมาเฮ็ดบุญ
ไทยทำเรื่อง
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานสองล้านหกแสน
สองล้านหกแสน
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเพิ่นไปบอกเพิ่นกับพูดเขา
มี สองล้าน
เออสองล้านไปนี่
ไป
อันนี้ก็
เออ
เงินใบพันทั้งหมดพี่น้องเอ้ย
เออ
ใบพัน
นิดหน่อย
เอาแต่เขาซื้อเอาไม่ได้นี่ได
มันลาย
ใบไม่ไหม้นี่นะ
พอได้ใส่ทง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 ยายไป
ไม่เข้าก็ได้นะ
โอ้ยมันจังคักพ่อใหญ่
เออตัดเอาไม้แจบ
<laughs> แสนหนึ่งต่อแสนสี่สิบพันเนี่ยก็เอาไปซื้อเอาอันใหม่นี่ได้
อืม
เฮาเฮ็ดเพื่อหยังนี่
เพื่อเอาหมด
เหตุเพื่อทำบุญทำบุญให้
ถามผู้เฒ่าผู้แก่ก่อน เออ
พ่อขึ้นสวรรค์มา
เออ เอาวานเนาะ
หายเวรเออ
นี่มือมืออื่นมันบ่นี่
บ้าน มืออื่นเมื่อบ้านอยู่ป่า
มีหยังแน่ได้ใส่นี่จ้ะ
คุณนะ
ขนมดอกไม้
ขนมใส่ได้บ่
ขนม
อ่าเดี๋ยวเฮาสิมันมันเป็นฮีตของประเพณีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไม่ในน้องหน่อยท้องขนมหันขนมเป็นก่อนขนมทงหัน
เป็นฮีต บ้านไผบ้านมันพี่น้องเนาะอ่าที่เสื้อบ่คือกัน
หาเบิ่งขอขนมก่อน
อันนี้ นะ อันนี้
คนมาแล้วบ่
ป้าเพิ่นพับเนาะไม่ได้อันเพิ่นจะเอาพ่อไปสวรรค์แล้วก็จะมีครูบาสูตรบ่ปะ
แม่น
สูตรแล้วก็
สูตรอยู่ป่า
ว่านเนาะมีขนม
บ้านอยู่ป่า
มีข้าวผู้ใดโชคดีก็จะได้เงินบุญมีนะ
ดอกไม้ดอกตอก
ผู้ใดโชคบ่ดีปานใดก็
ชื่อแน่
จะได้ขนมนี่
ดอกไม้ก็พูดชาโลด
ดอกไม้ก็ฮู้ใช่ไหมอุเนาะ
จะแม่แมงมุมใจมานี่
เออ
นี่นี่
บอก เอฟ ซี สุดที่แมงมุม
แมงมุมอันบางยานี่ที่กำลังเฮ็ดต้นให้ เอฟ ซี นะ มีแมงมุมใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง แดดน้ำมันนี่แล้ว
จดไว้แน่นะจักโตหูแมงมุม
แมงมุมเด้อเด็กแมงมุมเนี่ยเนี่ย
สองหูเอาใส่
บ่แม่น
สองหก
รถนะสามสามเจ็ดสาม
สามสามเจ็ดสามพี่น้อง
สามสามเจ็ดสาม
เนาะลองเบิ่งเด้อ บ่ว่ากัน นี่
เออ
เดี๋ยว
เออ
มีขนมเนาะ
เออ เออ
บางหมู่บ้านที่เห็นก็
หยุด
หยุด
ก่อน
อย่าพาก้อนทงตัวนั้นอย่าพา
ข้าวก้อนข้าวใส่ข้าวใส่ โดน ข้าวแล้วก้อนเอาใส่
บ่ได้เอาออกตัวนี้ก็สิเป็นหยัง
เออ เออภาพเอาลง
เอาเจ็ดวานพี่น้องเอ้ยวานบุญพ้นหาแก้วฉันซะ
ช่วงติ ช่วงติช่วงติ
อ่า ได้โชคดีก็ได้เงิน
ถือเลข
บุญมีฉันซะถือเลขถือเบอร์
ไปโชคดีก็ได้ขนม
ใส่เบิดนี่โลดบ่ต้องห่วง วานได้หลายโลด
พอก่อนเด้อ
พอจะได้บุญหลายดิ
เออก็ได้
ในบ้านนี่ในบ้าน
การเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน น่ะสาวมาแต่แน่ใช่อันนั้นนำบ่ ใช่เขานำ
เออใช่เข่าได้ลูก
อืมเจ้าเป็นบ่
เป็นอยู่
<laughs> เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บกะสิลองพับเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยจักหน่อยอันนี้ครูบามาแล้วบ่นี่
น้ำยากู
น้องครูบามาได้นี่ไดจังไดปะ
จะถอดถอด
พักเพิ่งติ
เอาเอาไว้ตึง
บ่ได้ไปได้ตลาดเป็นตอนไหนมื้อเช้าได้ไป
เนี่ยไหนเนี่ย นี่
เอาไว้ตัวนั้น
พักเพิ่งแล้วบ่ พักเพิ่งแล้วก็พักแจ้
นี่นี่ป้าป้า ไว้ดีนะ เอาก่อนเอาลงให้เดี๋ยวเอาเอา
เอาจะได้ก่อนทะลุแม่ เขาเลยสเก็ตไปเลย เอาเลี้ยว
ไว้ไหมป้าไว้ไหม
อ่ะเอาใส่
เนี่ยไหนป้า ป้าป้าจะเป็นคู่ก็ได้คอยบอกเจ้า
เอามาเบิ้งเบิ้ง เอาเอา ได้หรือว่า
เฮ็ดซ้ำอัน นั่น
เฮ็ดทะเบียนจังได
โอ้ยเป็นแล้วบาดนี้ นะเป็นแล้วโอ้ยเรียบร้อยเลย
เอา
นี่ คนกะท่านมาหลายดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าท่านได้คำ จะน้อยนี่อัญญากูบากะสิมาให้บุญเนาะ ให้บุญอีพ่อขึ้นสวรรค์ ดียิ้มไปเปิดอยู่ผลนุกเพิ่นเนาะ มื้ออื่นก็ลงงมลงเย็น ป่าพับ
คือว่าป่าภาพป่าภาพเลยนี่ นี่เด้
นี
ภาพสว่ย
จะงามเนาะ อีก พับเงิน พับบุญเนาะ ใส่ข้าว
ใส่ขาว
ดอกไม้
ดอกเราดู
ขนมหวาน
ดอกเรืองเขาสิใส่ปะ
นี่ดอกเรื่องอยู่ใส่ปะนี่
บ่มีก็เอาหลอกไข่มุกเนาะ
ดอกไข่มุกนี่เด้เป็นจะขาวเนาะ เป็นมาเจ้า
นี่แม่นให้เฮ็ดเป็น
อืม
บอกคือป้าเฮ็ด
โอ๊ยกับมือขับใหม่เอ้ยมือ
ไป
อีแม่เฮ็ด
หัดใหม่
ยาย ยายค่ะชูๆได้ยาย เอฟ ซี ว่า นี่สบายดี เอฟ ซี เด้อบ่นี่
สบายดี
นี่
ลืม
ชูๆ เอฟ ซี ว่า
เลยเลย
เออเป็น <laughs> ชูๆอีแม่ว่า คอยสิเอาเมื่อเสียหญ้ายางน้ำไหนบ่มัน
เอาแม่เมื่อน้ำเนาะไปเสียหยาเนาะ
เควก็บ่มีแล้วนะ นี่อันนี้ครูบามาแล้วเป็นเอ้ย เนาะครูบามาให้บุญแล้ว ครูบามาให้บุญพี่น้องเอ้ย พอจะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเนาะ
สักกะเรนะ ทังพุทธังอภิปูชยา อา หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อืม
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยามปิสัมมังสรณังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ใส่ผ้าขาว ขึ้นสวรรค์นะวันนี้
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต มาริสุจามาริสาริตาเทวหังวาริสามินาทิมิเอนะสังสยโย จะเมเปตานังทักขินังทัสสะปุเพกตามานุสารังนาหิโนนังวาสุโขวายาวัญญาริเปตานาตังเปตา
ให้บุญไปฮอดไปถึงไหน
สวรรค์ชั้นฟ้า
นามาตายาเอ
ขึ้นสวรรค์
ทำบุญ
วัง
ชั้นฟ้าบ่ให้
บาปมีเวร
ยา
มีบาปมีเวร
สวรรค์ชั้นฟ้ามีบาปมีเวรเด้
จากโกทักขินาทินาสัง
เด้อ
อ
ฆมิสุปฏิทิตาติการ
เมื่อกรรมเบียดใดบ่ตก
เต่าเขา
ตัง
กัน
อยู่ดีมีแห้ง
อิตายสนา
เต่าอยู่ดี
ทุก
นาโสอุป
มี
คนเลย
กปติโสยติตังพุทธ
ความเจ็บมีได้
เออ
อายังมิทัสสิโนเปตานาพุทธจักกตา
ดีมีใจไปไกลมี เอ
อารัญ้จาภิกขุนามานุปตินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
ย ตอนนี้ครูบากะเนาะ มาให้บุญก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นบ่ได้เพิ่นก็สิได้มาใส่บาตรอิหยังอีกเทื่อนึง แล้วประมาณ บ่ายสองบ่ายสามก็สิได้พาเพิ่นลงห่มลงเย็นเนาะพาขึ้นสวรรค์สันฟ้าในบัดนี้เนาะแม่น้องกิ๊บก็อะไรแต่ขึ้นฮอดก็จักสิเฮ็ดแนวใด เนาะเดี๋ยวแม่น้องกิ๊บไปเฮ็ดแดงเฮ็ดง่ายซะก่อนเนาะจะหน่อยว่ามีแขกคนมา เฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำอีกน่าสิได้ย่อเขาเจ้าหนึ่งเขาหนึ่งน้ำซะก่อน <laughs> เสียงก็หายไปแล้ว นี่เดี๋ยวหาหนึ่งเขาก่อนพี่น้องเอ้ยเอา
เครื่องเฮ็ดน้ำมัน
น้าเช้าได้ยังมานี่
น้ำมันเครื่องเฮ็ด
เฮ็ดน้ำหวานมื้ออื่น
ข้าวหยาบข้าวหยาบ
ข้าวหยาบ <laughs> ฟังชื่อมันเป็นตะหยาบแท้ หนึ่งเขาหนึ่งน้ำไว้ก่อนแม่นหยังแม่นอกโชค
สิหาสิ่งสิ้นปีแค่
หาปิ้งซีนปิ้งแกชนละบุญพี่น้องเอ้ย
ลงมาย่อออกให้ในเคียงสิแป้งอันเมีย
นี่ข้างหมอเขา เฮ็ดกินย่อคนมามื้อแดง มื้อแดงนี่เฮาก็สิได้เฮ็ดกินหลายอย่างอยู่เนาะ เฮ็ดหยังแน่มื้อแดงนี่แม่น้องโชค
หลายอย่างอยู่มีเอ่อ
นี่
ดงนะ
นี่ <laughs>
ต้มข้าวเปียกต้มนุ้ยอันที่มันเป็นท่อนะเขาเอิ้นอีหยัง
เออ
อีหยังเขาเอิ้น กรณี โคโรนี โคโรนี
เออยังอีก
แล้วก็
ปอกมากะซาลีขัวซีนเออได้ได้
ขัวซีนเออขัวซีนขัวไข่
ติดตามมาชมไปนำกันว่าคนสิหลายบ่เนาะมื้ออื่นแน่ ไปล้างผักไว้ก่อน นั่นเริ่มเปื่อยเด้เด้นี่ อากาศร้อนแห้งนี่ ล้างผักข้าวป้อไปก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ้ ตัดออกแค่ยังนะหากมันน่ะ
บนก็ตัดออก
ล้างสะอาดสะอาดอะดิหากมันนี่ก็ไว้ใส่ต้มใส่ต
อันนี้ก็ล่างูตั้งหากโอ้ย
ด บ่นะนี่หูกนี่มันก็ออก
อันกันนะ
อืมนี่
ใส่ไม่อยู่
มาแล้วบ่แต่เอาถ้วยได้บ่ แน่ แน่นี่แหละ
ตัวอยู่ใช้
ถ้วยอยู่นอก
ได้บ่
ได้เติบ
ต้องใส่สองคนไหมเนาะ
ผู้เดียวก็ได้
ได้เติบทำผู้เดียวมันสิได้สิบ่
โอ้ย สักสามสิบนี่ก็พอ เช้าสามสิบนี่ก็พอเอา ข้าวคั่วตัวนี้เออก็ก็ก็ดี
เห็ดหยังหมูเกือบที่เก่าเต็มคู่
นี่ เอาเอาออกอยู่ดิ
โอ้เรื่องเดืองยังดี เอาไว้มันเปื่อยเบิดเลย นี่มือตัวเองค่ะ
เป็นหยัง นี่ ผักกะล้างเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บหาอัน ซอยเขาก่อน เพราะว่าพี่น้องที่มาซอยบางคนก็เจ้าก็เมื่ออาบน้ำอาบใน เดี๋ยวจังคอยมาใหม่นะ เดี๋ยวไปใส่เขาไว้ก่อน
เบิดแล้วว่า
ใส่เขาก่อน แน่ๆนะยังอยู่ในถังหัน
จะไปตีแพ้ ก็คือหนึ่งเขาหลายแท้
แหน่
เอ้าหมอน่ะไปตากเอา อาย
มึงละสาวมึงละสาวชอบมึงละสาวมึงเอ็ดแบบไหน
ไปตากเอาอายอันนั้นซื้ออยู่
พอได้เทสติ
หาย
เศร้าเมื่อ
หายแล้วไหน ไม่ได้ถือกัน
เพิ่นเออเพิ่นเพิ่นฮ้อนเพิ่นก็คือ
เออ
เสียใจอีจังอีหยัง เอาตั้งนั่งตีเลย
เซฟนั่นนี่ ทำไมต้องโชว์ เฮ็ดอบเอาพี่น้องเอ้ยกระดูกหมูเลยตัวนี้เลย มื้ออื่นต่างหากเฮ็ดอบเอาย่อแขกคนมา นี่ ทางนี้ก็ เจียวผักเทียมทา ทางนี้อบทางนี้กับอบทางพุ่นจะบ่คือกันนะพี่น้องใส่ข่าบ่
ใส่
ใส่นี่ใส่ได้ข่าบ่นี่ ใส่ขี้หูดบ่
ใส่
นี่
คอคอ
เดี๋ยวเอาใส่ก่อน เทลงทะเล เดี๋ยวถ่ายมันสุกก่อน
อันบ่ล่ะ
อืม
ว่าอ่านเขาจับหอด
คำมือพี่น้องเอ้ย สุกแล้วอบนี่ค่ะ ขอข้าตัวเองนะนี่บ่บ่บ่ อืม เดี๋ยวตาแขกคนมาจัง ตักแล้วก็ย้อ กำมือเด้อ ขั้นตอนตักกินข้าวแดงก่อนคนกำลังมา นี่ อบกระดูกหมูชิ้นหมู อ่ะโอเคพี่น้อง แม่น้องกิ๊บกะจะขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะ <laughs> เสียงอะไร กะที่สำคัญกันแม่น้องกิ๊บกะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อรวมทั้งพี่น้องที่ฝากเงินมาให้รวมทำบุญเนาะอีพ่อกะขอขอบคุณหลายๆสนอกเนาะกะ เดี๋ยวพักผ่อนมื้ออื่นยาวต่ออีกเตรียม เครื่องเนาะที่จะเอาเพิ่นลงห่มลงเย็นนั่นแหละ กับบริทายเรากลางคืนนี่มันมืด <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยกะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจคลิปหน้าพ้อกันใหม่รุ่นไปนำกันว่า มันสิเป็นจังไดนะเนาะ